ในช่อง AI อะไรยังไงของเรา เราพูดถึงเทคนิคการเขียนพรอมต์ดีๆ กันมาเยอะเลยใช่ไหมครับ เราคุยกันเรื่องการกำหนดบทบาท การให้บริบท ซึ่งทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่ควรทำ แต่อีกสิ่งที่สำคัญพอๆกัน ก็คือการรู้ด้วยว่า อะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำบ้างล่ะ ผมเชื่อว่าหลายคนรวมถึงตัวผมเองด้วย อาจยังคงติดกับดักข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ เวลาสั่งงาน AI โดยไม่รู้ตัวในบางครั้ง ข้อผิดพลาดที่ทำให้ผลลัพธ์ที่ควรจะออกมาสุดยอด กลายเป็นแค่พอใช้ได้ หรือไม่ถูกใจก็เป็นได้ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเปลี่ยนฝั่งกันครับ เราจะไม่ได้มาเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ แต่เราจะมาส่องกระจกดูตัวเองกันครับ และเจาะลึก 7 ข้อผิดพลาดที่คน 99%ทำเวลาสั่งงาน AI และที่สำคัญกว่านั้น คือวิธีแก้ที่จะยกระดับพรอมต์ของเราให้กลายเป็นมือโปรจริง ๆ ครับ ไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันครับ แต่ก่อนอื่นสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AI อะไรยังไง รายการที่จะเปลี่ยนความกังวลให้เป็นโอกาสทางธุรกิจ ลดความกลัว เพิ่มความเข้าใจ และทำให้ AI เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในมือคุณ ผมคิดครับ
สวัสดีครับ ผมเอครับ เป็นการเปิดประเด็นที่จริงที่สุดเลยครับคุณคิด ความแตกต่างระหว่างผลลัพธ์ที่ดีกับไม่ดี มันไม่ใช่เวทมนต์ครับ แต่บางทีมันคือรายละเอียดอีกเล็กๆ น้อยๆ ที่ถ้าเราแก้ไขหรือพัฒนามันได้ จะทำให้การใช้ AI ของเรายิ่งมีประสิทธิภาพขึ้นไปกว่าเดิม วันนี้เราจะมาไล่ดูกันทีละข้อเลยครับว่า 7 ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่มักจะติดกับดักกันมีอะไรบ้าง และเราจะแก้เกมมันได้อย่างไร
เยี่ยมครับพี่เอ งั้นเรามาเริ่มที่ข้อผิดพลาดข้อแรกที่ผมมั่นใจว่าผมทำแน่ ๆ ครับ
โอ้โห คุณคิดไม่น่าจะพลาดข้อนี้แล้วนะครับ เพราะเราคุยกันบ่อยแล้ว ข้อผิดพลาดที่ 1 สั่งงานแบบตามมีตามเกิดครับ นี่คือข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยที่สุดเลยครับ เช่น คิดไอเดียธุรกิจให้หน่อย 10 อย่าง ซึ่งถ้าเราตั้งใจให้มันกว้าง มันก็ได้แหละครับ บางทีเราก็ตั้งใจที่จะไม่ตั้งกรอบ เพียงแต่เราต้องเข้าใจการทำงานของ AI ครับ ว่าถ้ามันกว้างมากจน AI ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนกันแน่ มันก็จะเดาๆคำตอบมาให้นะครับ วิธีแก้แบบมือโปร คือการใช้ framework 5 กล่องที่เราเคยสอนกันในช่องนี้มาแล้ว มาช่วยจัดระเบียบความคิดของเราก่อนสั่งงานครับ ให้เราถามตัวเองเสมอว่า prompt ของเรามี 5 อย่างนี้ครบหรือยัง Role บทบาท เราอยากให้ AI เป็นใคร Task and Objective งาน เราอยากให้มันทำอะไร Context บริบท ข้อมูลเบื้องหลังที่มันควรรู้คืออะไร Examples and Constraints มีกฎอะไรบ้างที่มันต้องทำตาม อะไรที่มันไม่ควรทำ Format Structure and Style อยากได้ผลลัพธ์หน้าตาแบบไหน
ซึ่งถ้าใครอยากเข้าใจโดยละเอียดว่า framework นี้คืออะไร ใน description ด้านล่าง ผมมีแปะลิงก์คู่มือ Prompt Engineering ฉบับสมบูรณ์ไว้ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้เห็นภาพแบบสั้นๆ ก็คือ เราควรเปลี่ยนไอ้คำว่า คิดไอเดียธุรกิจให้หน่อยมาเป็น ในฐานะนักวางกลยุทธ์ ช่วยคิดไอเดียธุรกิจ EdTech ที่ใช้ AI 10 ไอเดียที่ใช้ต้นทุนเริ่มไม่เกิน 300,000 บาท โดยจัดเป็น list พร้อมเหตุผล 2-3 ประโยค ผลลัพธ์ก็คนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ
คนละเรื่องเลยครับ เดี๋ยวนี้คุณคิดโปรแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณครับพี่เอ
เอาล่ะ มาต่อกันที่ข้อผิดพลาดที่ 2 คือการใช้ AI เหมือน Google ครับ หรือ Search Engine Mindset หลายคนอาจจะยังชินกับการค้นหาแบบเดิม ที่เราทำใน Google มานาน แล้วก็จะ Copy Paste คำค้นหาจาก Google ลงไปใน chatgpt เลย เช่น ร้านอาหารอิตาเลียนที่ดีที่สุด แล้วก็หวังว่าจะได้ list สวยๆ กลับมา แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อก่อนพอเราค้นหาแบบนี้เสร็จ เราก็ต้องมานั่งไล่ดู และเลื่อนอ่านหน้าเว็บที่เราสนใจใช่ไหมครับ แต่ AI มันอ่านใจเราไม่ได้ ถ้าเราไม่สั่งมันละเอียดกว่านี้ มันจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยากหาร้านอาหารแนวไหน บ้านเราอยู่แถวไหน หาแบบถูกหรือแพง วิธีแก้แบบมือโปร คือเปลี่ยนจากการถามหาข้อมูล เป็นการสั่งให้สร้างสรรค์ผลลัพธ์ในรูปแบบที่เราต้องการครับ เช่น สวมบทบาทเป็นนักรีวิวอาหารท้องถิ่น แล้วช่วยเขียนรีวิวสนุกสนุกๆ2ย่อหน้า แนะนำร้านอาหารอิตาเลียนที่ดีที่สุดในกรุงเทพในย่านเพลินจิตสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาครั้งแรกหน่อย แบบนี้คำตอบที่ได้จะมีรสชาติ และตรงกับความต้องการของเรามากกว่าเดิมครับ
เข้าใจแล้วครับ ผมว่าใจความที่สำคัญที่สุดคือประโยคที่พี่บอกว่า AI อ่านใจเราไม่ได้นะครับ เพราะงั้นยิ่งเราบอกบริบทหรือข้อมูลที่อยู่ในใจเราให้มันมากเท่าไหร่ มันยิ่งช่วยเราได้มากขึ้นเท่านั้น แล้วข้อต่อไปล่ะครับพี่เอ ข้อผิดพลาดที่ 3 การสั่งงานใหญ่ในคำสั่งเดียว เช่น สั่งว่าช่วยวางแผนการตลาดทั้งหมดสำหรับปีหน้าให้หน่อยแบบนี้เหรอครับ ใช่เลยครับ งานที่ซับซ้อนแบบนั้น ถ้าเราสั่งไปตู้มเดียว AI ก็ทำได้ไม่ดีเหมือนกันครับ วิธีแก้แบบมือโปร คือการใช้เทคนิคที่เรียกว่า Prompt Chaining หรือการซอยงานใหญ่ออกเป็นงานย่อยๆ แล้วคุยกับ AI ไปทีละขั้นครับ เหมือนเรากำลังนำทางมันไปสู่คำตอบที่ดีที่สุด สมมุติอยากได้แผนดูแลลูกค้าใหม่ เราอาจจะเริ่มจาก Prompt ที่ 1 ลูกค้าใหม่มักจะกังวลเรื่องอะไรบ้างหลังสมัครบริการ มันก็จะให้คำตอบเรามาชุดหนึ่ง เป็นการวิเคราะห์ความรู้สึกของลูกค้า พอเราดูข้อมูลเสร็จ เราก็สั่งต่อเลยครับ Prompt ที่ 2 งั้นเราจะเปลี่ยนความกังวลเหล่านั้นให้เป็นความมั่นใจได้อย่างไร พอมันให้ไอเดียกลับมาอีกทีคำสั่งต่อไปของเราคือ Prompt ที่ 3 โอเค งั้นช่วยร่างอีเมลต้อนรับลูกค้าใหม่ ที่ใช้กลยุทธ์เหล่านั้นหน่อย โดยใช้โทนเสียงที่เป็นกันเอง และเห็นอกเห็นใจ เห็นไหมครับว่าเราค่อยๆ สร้างคำตอบที่มีคุณภาพขึ้นมาทีละชั้นสุดยอดเลยครับ มันเหมือนเรากำลังร่วมสร้างคำตอบไปกับ AI ไม่ใช่แค่สั่งงานมันแล้วก็รอลุ้นเอา
ผมว่าข้อดีของการทำแบบนี้คือ การซอยย่อยแบบนี้ทำให้เราตรวจคำตอบ และแนวคิดของมันไปทีละขั้นด้วยนะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันมาถูกทาง เราก็สั่งให้มันทำงานต่อยอดไป เหมือนที่พี่เอสาธิตให้ดู แต่ถ้ามีอะไรที่อยากแก้ก็แก้ได้ก่อนที่จะสั่งให้มันไปต่อ เพราะถ้าเราสั่งคำสั่งใหญ่มันทีเดียวหมด ถ้ามันไปผิดทาง งานใหญ่ทั้งชิ้นก็อาจจะใช้ไม่ได้เลย
สรุปได้ดีมากเลยคุณคิด มาที่ข้อผิดพลาดที่ 4 กันต่อครับ นั่นก็คือ ไม่รู้จะเริ่มพรอมต์ยังไง หรือเป็น blank page syndrome ครับ และวิธีแก้ก็เป็นเทคนิคที่ผมชอบที่สุดเลยครับ วิธีแก้แบบมือโปรคือการใช้ Meta-Prompting หรือการใช้ AI มาช่วยเราเขียนพรอมต์ให้ดีขึ้นอีกทีหนึ่งครับ
เราใช้ AI ช่วยเขียนพรอมต์เพื่อสั่ง AI อีกทีนะครับ ผมว่าหลายคนคงนึกไม่ถึงนะเนี่ย เราต้องทำยังไงครับพี่เอ
ง่ายมากครับ แล้วเราสามารถข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วย สมมุติผมอยากใช้ Gemini สร้างภาพเพื่อทำอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับการคั่วกาแฟ ผมสามารถขอให้ chatgpt ช่วยเขียนพรอมต์เพื่อนำไปใส่ Gemini ได้เลยครับ ฉันอยากสร้างอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับขั้นตอนการคั่วกาแฟ โดยใช้ AI ที่สร้างภาพได้ คุณต้องการข้อมูลอะไรจากฉัน เพื่อช่วยเขียนพรอมต์ที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งนี้ แล้วช่วยร่างพรอมต์ให้หน่อย AI ก็จะ list คำถามกลับมาให้เราตอบเลยครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามของมันก่อน เพื่อเป็นการสาธิตให้ดูนะครับ แล้วสุดท้ายเห็นไหมครับว่ามันได้เขียนพรอมต์ออกมาให้เราสามารถก๊อปไปวางได้เลย ไปดูกันครับว่าถ้าผมเอาพรอมต์นี้ไปแปะใน Gemini มันจะสร้างอะไรออกมาให้เรา
ได้อยู่นะครับ ผมชอบมากเลย แล้วพอเรามีเทมเพลตแบบนี้แล้ว เราก็จะพอมีแนวทาง สมมุติถ้าเรายังไม่ชอบผลลัพธ์ที่ได้มา เราก็แค่แก้รายละเอียดเท่านั้นเอง
ใช่ครับ และนี่ก็เป็นวิธีให้ AI ช่วยเป็นโค้ชสอนเขียนพรอมต์ให้เรานั่นเอง ทีนี้เมื่อกี้ผมชอบที่คุณคิดพูดคำหนึ่ง ถ้าเรายังไม่ชอบผลลัพธ์ เราก็แค่ปรับพรอมต์ซึ่งอันนี้มันลิงก์กับข้อผิดพลาดข้อต่อไปที่ผมอยากจะพูดเลย นั่นก็คือ ข้อผิดพลาดที่ 5 การยอมแพ้กับคำตอบแรกครับ หลังจากเราได้คำตอบจาก AI บางคนอาจจะพอใจกับคำตอบแรกที่ AI ให้มาแล้ว เอาไปใช้ทันทีเลย ทั้งๆที่มันอาจจะยังไม่ดีที่สุด หรือตรงกันข้ามกัน บางคนได้คำตอบที่ไม่ถูกใจ ก็ fail ไปเลย คิดว่า AI ไม่ work ทั้งๆที่มันอาจจะแค่ต้องการการปรับแก้เพียงเล็กน้อย หลักการสำคัญคือ การมองว่าคำตอบแรกคือร่างแรก ไม่ใช่ผลงานสุดท้าย เราต้องใช้การ iterate and refine หรือการ feedback และต่อยอดบทสนทนาครับ บางทีเวลาเรา assign งานให้น้องฝึกงาน ครั้งแรกที่เขาส่งงานให้เราตรวจ มันก็อาจจะยังมีข้อให้แก้ไขใช่ไหมครับ หรือแม้แต่กับงานที่เราเขียนเอง เราก็มักจะแก้มัน เพราะงั้นกับ AI ก็เช่นกันครับ เวลาเราใช้ AI เราก็ควรเข้าใจว่า ถ้าผลลัพธ์รอบแรกยังไม่ perfect ไม่ได้แปลว่าเราใช้มันไม่ได้อีกต่อไป
จะว่าไปผมก็เคยเป็นแบบนี้นะครับพี่เอ ช่วงแรก ๆ ที่ลองเล่น AI เหมือนพอมันเป็น AI เราดันไปคิดว่ามันต้องฉลาดสิ มันต้องทำให้เราได้เป๊ะๆตั้งแต่แรกสิ ทั้งๆที่อาจจะเป็นเราเองที่ใช้มันผิดวิธี
ใช่ครับ และนี่ก็เกี่ยวกับข้อผิดพลาดที่ 6 เลยครับ คือยอมแพ้เมื่อผลลัพธ์เพี้ยนครับ แล้ววิธีแก้ของเราคืออะไร ก็คือการใช้เทคนิค debugging prompts หรือการแก้ prompt เมื่อมันไม่ work ครับ บางทีมันอาจจะต้องลอง gen ใหม่ บางทีเราอาจจะแค่ต้อง feedback กลับไป เช่น แก้ให้น้ำเสียงสดใสกว่านี้หน่อย หรือเขียนใหม่ให้สั้นลง 50 คำ หรือเนื้อหาส่วนนี้ไม่ค่อยเข้ากัน ลบออกและแทนด้วย X ให้เราลองกลับไปเช็ค prompts ของเรา แล้วลองทำตามนี้ครับ 1. เพิ่มข้อจำกัด บางที AI มันคิดกว้างไป ให้เราลองตีกรอบให้มันแคบลง 2. ให้ตัวอย่าง ลองยกตัวอย่างสั้นๆ ให้มันดูว่าสไตล์ที่เราอยากได้หน้าตาเป็นยังไง 3. ลองเปลี่ยนโมเดล ถ้า chatgpt ไม่ work ลองเอา prompt เดียวกันไปใช้ใน Claude หรือ Gemini ดูบ้างครับ
จริงครับ บางทีลองเปลี่ยนตัวดูก็ได้ผลลัพธ์อีกแบบ ลองเอามาเปรียบเทียบก็มีประโยชน์เหมือนกัน
โอเค มาที่ข้อผิดพลาดที่ 7 ข้อนี้เป็นแค่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แต่ผมก็อยากจะฝากไว้ครับ ข้อที่ 7 ก็คือ พูดจาภาษาคนเกินไป หรือ being overly human ครับ
แปลว่าอะไรครับพี่เอ
<laughs> คือการพูดจาไพเราะเกินไปเวลาสั่งงาน AI เหมือนเวลาเราขอให้คนช่วยทำงานครับ ซึ่งหลายคนจะทำไปโดยธรรมชาติ เพราะรู้สึกว่า AI มันพูดคุยกับเราได้เหมือนคน อ้าว อันนี้ผมผิดเต็มๆเลยครับ <laughs> ผมนี่ช่วยหาข้อมูลนี้ให้หน่อยได้ไหม เวลามันให้คำตอบมาก็ขอบคุณมาก มันดีมากเลยตลอดเลย <laughs> ไม่ผิดครับ แล้วเวลาเราสั่งสั้นๆ ประโยคเดียว แบบช่วยหาข้อมูลนี้ให้หน่อย มันก็โอเคครับ แต่เวลาเราใช้คำสั่งยาวเป็นหน้า ข้อมูลที่ให้ AI เยอะขึ้น ซับซ้อนขึ้น การใส่คำพูดสละสลวยเข้าไป จริง ๆ แล้วไม่จำเป็น และอาจทำให้คำสั่งของเราเจือจางลงครับ สิ่งที่ควรทำคือ be direct หรือพูดให้ตรงไปตรงมาครับ เราต้องจำไว้ว่า AI คือเครื่องมือ มันไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึก การสั่งงานที่ชัดเจนและกระชับที่สุด จะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเสมอครับ ไม่ต้องกลัว AI จะงอนนะครับคุณคิด
ผมจะจำไว้ครับพี่เอ <laughs> แล้วก็ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็เหมือนได้เข้า Master Class อีกแล้ว เพื่อเป็นการปิดท้ายผมขออนุญาตสรุป 7 ข้อผิดพลาดที่ควรเลี่ยง และวิธีแก้แบบมือโปร ให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ 1. สั่งงานกว้างไป วิธีแก้ใช้ framework 5 กล่อง 2. ใช้เหมือน Google วิธีแก้สั่งให้สร้างสรรค์ไม่ใช่แค่ค้นหา 3. สั่งงานใหญ่ทีเดียว วิธีแก้ใช้ Prompt Chaining ซอยงานย่อย 4. ไม่รู้จะเริ่มยังไง วิธีแก้ใช้ Meta-Prompting ให้ AI ช่วย 5. พอใจกับคำตอบแรก วิธีแก้ Feedback และต่อยอดเสมอ 6. ยอมแพ้เมื่อเจอ Error วิธีแก้ Debug Prompt ของเรา 7. สุภาพเกินไป วิธีแก้สั่งงานให้ตรงไปตรงมา
ยอดเยี่ยมมากครับคุณคิด และสำหรับกฎทองคำของวันนี้นะครับ การเขียนพรอมต์ไม่ใช่แค่การพิมพ์ แต่คือการออกแบบกระบวนการคิด AI เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนคุณภาพของคำสั่งที่เราป้อนเข้าไป ยิ่งคำสั่งของเรามีโครงสร้างและชัดเจนมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่สะท้อนกลับมาก็จะยิ่งยอดเยี่ยมมากเท่านั้นครับ
เห็นด้วยสุดๆ เลยครับพี่เอ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีเทคนิคการเขียนพรอมต์ในแบบของตัวเองอย่างไรบ้าง หรือเคยเจอข้อผิดพลาดตลกๆ อะไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะครับ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง AI อะไรยังไงของเราไว้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆ ครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่เอต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ